ครับก็สวัสดีนะพี่
สวัสดีครับ
วันนี้ อ๊อฟ Diving นะฮะแล้วก็มาเจอพี่นะฮะนั่งตกปลาได้กี่ตัวแล้ววันนี้
ครับ วันนี้ได้ไปสี่ห้าตัวแล้วครับ
สี่ห้าตัวปลาอะไรพี่
ปลาหมอกับปลาตะกับครับ
เออเมื่อกี้เห็นบอกปลาโดขึ้นมาข้างๆอ่ะ
ครับผมขึ้นมาตรงนี้ครับ ตัวใหญ่เหมือนกันแต่ผมไม่มีอะไรยิงมันครับ
เออ ไม่เอาเบ็ดตีหัวไปเลย <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็เจอพี่ด้วยนะผมนะฮะแต่ว่าตัวผมเองลงไม่รู้แล้วถึงชั่วโมงหรือเปล่าอากาศจะเย็นมากๆเลยนะพี่นะ
<laughs> ครับครับ ครับ ครับผม
โอเคนะครับฝากติดตาม อ๊อฟ Diving ด้วยนะ
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันพี่ชื่ออะไรยังไม่จักชื่อเลย
ชื่อหนูครับ
พี่หนูนะ
ครับผม
เออผมชื่อออฟนะครับผมนะฮะ
ครับครับผม
โอเคนะฮะเดี๋ยวเจอกันใต้น้ำด้วยนะครับ
ครับ
เออพี่ก็นั่งตรงนี้ต่อ
ครับ
โอเคหรือจะไปกับผม
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับผมนะฮะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะฮะโอเคนะฮะนี่บรรยากาศนะพี่นะฮะจะเป็นป่าบัวหมายสวยเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พร้อมแล้วลุยกันเลยเพื่อนๆ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันที่อากาศหนาวเหน็บเลยนะครับวันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือดำ warm ตัวเองก่อนนะครับ ทุกครั้งเวลาดำน้ำต้อง warm ก่อนนะครับ เช็คน้ำด้วยนะฮะปรากฏว่าน้ำมันออกแดงๆข้างล่างนะครับผมตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ปรากฏว่า ดำอึดแรกเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับมันก็เข้ามาแล้วนะครับอึดแรกจริงๆนะฮะนี่เข้ามาแล้วนะครับนี่ นะครับลองดูนะฮะ น่านเพชฌฆาตใต้น้ำเข้ามาแล้วนะครับน้ำขุ่นๆนะครับซัดเลยนะครับผมนะฮะโอ้โห ระยะใกล้ๆอย่างนี้ยังไงก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ก็สาวเชือกหานะครับเห็นตัวปลาแล้วนะครับ สาวเชือกแล้วก็ลงไปปั้มปลานะฮะข้างล่างจะเป็นป่าบัวนะครับ นี่นะครับก็เอาขึ้นยากหน่อยนะครับ นี่ฮะปั๊มไปนะฮะอ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
จัดแล้วพี่น้องอึดแรก <laughs> ขามาได้หมด <laughs> โอ้ยหมดมาไว้
ครับดำค้นหาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอ้ย โอ้ยหนาวจนปากสั่นเลยเพื่อนเอ้ย ตอนนี้หาทางขึ้นแล้ว ไม่ไหวเพื่อนเพื่อน โอ้ย สุดยอดวันนี้หนาวมากๆ
ก็สรุปผลงานนะฮะ โอ้โหวันนี้หนาวมากๆเลยนะเพื่อนๆ ต้องอาบแดดพักหนึ่งนะครับ อ่า ก็ยังไงก็
วีโอสั้นๆฝากเพื่อนๆนะครับ
ไม่กินแห้วแล้วนะฮะวันนี้ ไซส์ก็ประมาณสามโลได้นะครับตรงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม อ๊อฟ Diving ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วครับ หนาวมากๆสิบเจ็ดองศานะฮะวันนี้ โอเคนะ